สบายดีสบายดีทุกคน ยินดีเข้าสู่ช่องน้องจูนจูน JuneJune channel วันนี้เป็นมื้องานแต่งดองพ่อแม่ของน้องจูนจูน นี่เพิ่นแล้วแล้ว
สบายดี
แม่น้องจูนจูน <laughs> เกียม จูนจูนแม่นเมื่อแล้วบ่เมื่อเลย
เก็ตเอออันนั้นเจ้าของบ้านผัก
เออเจ้าของวันผัก
เป็นหมู่เป็นเซียวเพิ่น
เออ เป็นเชียวกับของเจ้าสาว เป็นเชียวกับเจ้าสาว อืมเบิดแล้วเก็บเอาเบิดแล้ว
แม่เราไปเด้อเฮ้ยเด้อ
สิไปแล้วได้บาทนี่ฮอดโมงฮอดยามเพิ่นแล้ว
สร้างแต่งหน้าบริการทั้งที่
ปูน <laughs> หิวเครื่องให้พร้อม <laughs> ไปแล้วบ่แม่
คันคันนี่บอก
คันนี้ก็ได้
ไปไปน้ำไฟก็ได้เพราะว่าอ่ะอร่อยเด้อสะโอ้คอยชิลงในห้างเขานี่ดอกเออ
ไป
เอาเด็กน้อยนะเขาไปเบิ้ลหรือเปล่า
ยังและยังนอนอยู่ลูกค่ะนะยังรับอยู่ นี่ก็มาหอดงานดองพอแล้วป้าโทบรรยากาศในงานดองให้ทุกคนเจะบ่าวเจ้าสาวก็คือสิอยู่ถึงพอแหละเพราะว่าเพิ่นมาก่อน อืมอิหยังล่ม <laughs> โต๊ะล่มป้าน้องจูนจูนก็ให้บ่อยู่ถึงพูไปเลยไปแล้วทุกคนไปแล้ว
เฮ้
เคย
ย่างน้ำจนบ่ได้พัด พูดลัดแล้วท่านนั้น
ช่วยเปิดประตูให้แด่มือสันวันดีเพื่อนฝูงและเท่าแก่พร้อมพากันแม่เคยแม่
เออเออเออ
มาไปมานี่บ่
มาคำมาคูณนี่แล้วมาสั่งมาซามาซา
มาขับมา เงินคำก็ถือมาแล้วอยู่บ่
มาสามมาแปลง
ถือมาแล้วมีแต่เรารีบ
มาแล้วฮะถือมาแล้ว
คอยพามาใส่ก็เอามาแล้วบ่
เออบริอึดบริอยากเงินคำเป็นรถ เออเอาเอาให้เพิ่น
มา
เออเอาให้เพิ่นเอาให้เพิ่นสารเพิ่นบ่ให้ผ่านได้
บ่ให้ผ่านได้
เออให้เขาดองยังหลายกว่านี้อันนี้โอ้ยขอผ่านซื่อๆเออ
เออ
แล้วประตูแล้วเด้
ก็บ่เอาได้ซองละพันละบ่เอาได้เบิ่งก่อนพันก่อนละบ่
จักสองเท่าไรแล้วอยู่ไหนนะ
เอ
เอาได้
อ
โอ้
ได้อยู่ดอกโอ้ย
ย
ได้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 แล้วไม่เท่าใจดีดีไม่เท่านะ
น้อยแถวว่า ให้ผ่านอยู่บ่เฮ้ย
เออไม่เท่า ให้เคยบ่นี่ เอาเอาแม่เอาแม่เคยเออ
มันบ่แม่นเช้ามา
เอา
ก็กันหาเนี่ยเขา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วขอนะไม่เท่านะในใด
ลูกเคยกับบ่มี
เออ
หาบเงินหาบคำ
หามาแล้ว
หามาแล้วมัน
หาบ่มีตาลายตา
อันนี้เอาเอาให้ให้ไพ่บันนี่
เอาซานเอาเอามา
เอาไว้สร้างเอาไว้ซาดีดอก
เออเอาเอาเอ อไม่เท่าคอยใจดีใจดี
อะไรบ่แม่เจ้า
เออเดี๋ยวนี้แล้วเขาจะแต่งอยู่หันแดงจุ้งเอาโลดแล้ว
จุงมาแล้วก็หดก่อนมาได้ยางไว้ได้พาเลน
อันนี้ เบิ่งได้คอยดึงมาได้พาอีแก้แล้วรุดได้
เหยียบหินนี่เหยียบหิน
เบิกนอกก็ได้พ่อ เกิดแล้วไม่เบิกแม่เบิกแม่
เออ
เออเอาพุทธเออค่อยๆเออคนเป็นกินที่
เอาให้มันให้เงินให้อยู่ดีมีแห้งเด้
เอออยู่ดีมีแห
อเจ็บได้
้งมาขับมาพูดมาหักมามี
เที่ยวแล้วเด้อมาหังมามีมาค้ำมาคูนเลย
เออ
มาสร้างมาสาแล้วมาสร้าง
มาให้หักให้มีแล้ว เออหอบเงินหอบคำมาลายแล้วคุณละล้านละล้านที่ไหนนะ
เอาแล้ว คนละล้านสองล้านหมดแล้ว
เออ
ไปไปนี่
เด็กทำพิษซ่อน
เนาะ เออไปนี่ฮะ
เอา
เฮ้ยมีดมาค่ะของนั่น บ่แม่นเด้ของใคร
ยาวบ่
ใช่แม่ของเด้
เอามาแล้วเขาปล่อยมาแล้ว
ฮีตของประเพณีลาวเฮาเด้ออันนี้ สิแม่นแบบนี้
เขาปล่อยมาเขาปล่อยเจ้าไปเห็น
เอาคือให้
ปล่อยข้าวเรียกคนไป
เอาบ่ได้อยู่น้ำป่ามันหรอ
บัดนี้เพิ่นก็สิบาสีสู่ขวัญ
ถ้าหน่อยเป็นไห้แท้นะ
เจ้าของช่องยังพันให้แท้นี่
อาจจะช้าหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย พาพ่อพาแม่เพื่อนแต่งงาน
เจ้าของช่องเพิ่นนะช่องน้องจูนจูน
มีแต่เขา เจ้าโลดอ่านแต่แต่มือห้องมือกองไปแล้ว
โดย อืม
แล้วเบอร์แล้วเบอร์แล้วเบอร์
พี่มัน
เออ มีแต่สู้อย่างเดียวสองฝ่ายเขาตั้งหากเลยดิ เอา
ขออนุญาตบาดคำ
เจ้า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 
ทั้งสองคำสองฝ่าย ผู้ข้าจะได้ เริ่มเข้า ที่ทางที่คองประเพณีเฮาเนาะ
อย่าเอาโดนรายอาจารย์เลยแต่สองสามชั่วโมง
เออตามตำรา ขอบุญขอบคุณพ่อ บ่ เออเอออันนี้แหละ
เออ
เอออยากสุมาก่อนบ่
เออกันได้เออ
เออได้สิเป็นหยัง
แน่แน่
อายใช้ยาย
เออเออเออนี่นี่เออดูจับก็ปิดมาแบบนี้เออ เอาไหมขนาด เออ เออเอาเอาเอา เอา เออ แล้วมาขับคนแน่ตอน
แต่เที่ยวนี่ไป สองคนเธอ โอ้ย แม่เจ้าสมาเจ้าก็ไปพุ่น วิทย์จากวัดแล้วจะมา โยมแม่กำลังมาแล้ว เวลาสมาเจ้าก็ไปบอกไปสอนอะไรเจ้า โอ้เป็นยังว่า
สองสอง
ที่ว่าเว้าเลยว่ะ
ฮะ
เออเออน่ะพอแล้ว
เมื่อลำไส้เอาไปไป ขันหน้าก็เลื่อนลำไส้เอามาพี่
อันนี้สมมาเจ้าโคตรลุงตาเพิ่นวะ
เด้อ นี่แหละเจ้าฟังเก่าฟังแก่บ่ให้เว้าคือลังเลยเด้อ
เออ
เจ้ามาซุ่มสู่นูสร้างให้เบิ่งมือเราตอกเงินทอกละวายเด้เบิ่งโคตรเบิ่งวงเลยเด้อ
มันเอาเว้นมันอยู่กับเรา
เบิ่งก็ให้เบิ่งบ่ให้ให้เบิ่งภายเดียว
โอ้
แม่
ทางผู้หญิงก็ให้เบิ่งทางพุ่นแน่ตัวใดบ่ฮู้บ่จักให้เจ้าถามลูกเมียเจ้าบ่ได้สูงบ่ได้ต่ำ
เจ้าโคตรจะซื้อวงโลดเนาะ เจ้า
ตามบอยรุ่งสูงมอยป้า
เด้อ เออ บ่แม่นสิว่าคันว่าทางเมียบ่จักทางคุณเจ้าก็ให้เมียหันถามเจ้าเจ้าเป็นผู้บอกผู้สอน
เออ พี่น้องกองไปทางนั้นทางนี้ถาม
เออทางนั้นทางนี้ให้เจ้านั้น
เนี่ย
สร้างลูกขึ้นแต่นี้ต่อไปเด้อให้คำคูณมูลย่อให้ได้ใช้ได้เพิ่งแต่นี้ต่อไปอายุดีมีแรง อืม
อาจารย์บอก
อาจารย์เฮ็ด
เออผู้คนก่อนนะ ทำรับผู้ควรได้
ได้
ถ้าเขาเห็นอาจารย์ดมดอกจังแรกทางแก่นบอกให้มัน
อันนี้ผูกแขนหมอผอนบัดนี้
แหวน แค่นั้นนะ มือแรงผีออยกูแก่กูสาเพราะให้ตกเงินคำกูแก่กูสาเพราะกันน้ำลงมาแต่เมืองฟ้ากูแก่กูสาเพราะแก่หน้ามีมากเรือลายกูเก่นกูแก่กูสาเพราะมือเศร้าเป็นเขามือกล้วยเป็นหางคือมาเป็นขาคือมังกูแก่กูสาเพราะเสียงดังดังว่าเดือนหน้าไปเพราะความก้อนไหลเงินให้สร้างได้เสือหยุมให้เสือกุมเสือกัดอย่าได้ยั่งดังตีนเพราะพวกเจ้าวิ่งเวียนหน้าตามัวตัวสันเพราะพวกเจ้าฟันเห็นสร้างมั่งงานแกงง่วงให้ไปอยู่กกวางเป็นหมู่กับเสือคนเด้อเพราะพวกเจ้าฟันเห็นเหือคนนินท่าทวงเพราะทั้งปวงซุ่มนั่นให้ไหลลงลอยเวินให้ไหลลงเวินหาดแก้งนี้ไปข้างอยู่ลีผีพุ่นแหละให้ไปข้างอยู่พุ่นน้ำเขื่อนเมืองโขงเตรียมกันลงลอยวังอย่าให้ยั่งเหลือไว้ไหลลงไปทางใต้เมืองโขงปากขาวเพราะตัวยาวยาวก็ให้ไปอยู่หันเพราะตัวสั้นๆก็ให้ไปอยู่พ้นอย่ามากลัวหมู่คนอย่ามาปนอย่ามาเปื้อนเว้นล้นนอนเอาไปไปละบ่ ไปหมดแล้วขอเกียรตินะ
ไปแล้ว ป้อไปขนาด
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพกเมจรูเปคิริสิขาราตเตจัตตาริเควิมเน ทีเปละเทจักขเมตโลวนาคาเนเคหาวะตุเม เคเตภุมยาจายันตุเทวาสารทารวิสเม ยาคาคันธาพนาคาติสันตาสันติเกยมุนิวาลวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสาวนากโล
เออเที่ยง
อายัมพาทันตาธรรมสาวนากโล อายัมพาทันตาธรรมสาวนากโล อายัมพาทันตาสุนันตุปนโตเยเทวาสัมมาคาตาสมาธิเด้อแม่
เออทำมาที่ตั้งใจลูกตั้งใจ
ไว้ บ่บ่
เบิ่งได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เบิ่งเมีย เที่ยงเออเที่ยงเที่ยง
อะระ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เปิดเปิดหัน
พุทธังมยังกัสสะมิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังกัสสะมิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยามนิพพานังสรณังกัสสะมิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยามนิพพานังสรณังกัสสะมิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยามนิพพานังสรณังกัสสามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยามนิพพานังสรณังกัสสามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนัง เตชีวิตังยาปฏิปานังสรนังคาตามิสายาสิติตนังลาภังโสติภกยังสุขังพลังสิริยังยศวันโนจสุขังพุทธิจายาอาติปิเนกาลือซาตามตำราเอาไว้ หมอทันไทยได้ถวายพรเป็นคำสอนพระองค์สังโลกโตขันแก้วหับพระขันคือดังสาวสวรรค์มาตั้งแต่งถุงเท้าแป้งไปตอนดอกไม้สอง ปันเลย ยามเมื่อตะวันลงลับฟ้าแสงยามเมื่อตาวันแดงลงลับฟ้าไม้ หอยเจ้ามาตาเกตเก่าทัดดอกบัวละพันให้เจ้ามาพาขันแก่เจ้าแล้วเอ่ยมาแล้ว ให้เจ้าหักแต่ผัวจะได้เว่าเล่นหัวกันผัวต้องสู้เจ้าโตหักมาตั้งคำเงินนำคำนั้นเป็นแก้วยามคำเฮือนหลังคำนั้นแม่นเฮือนอาศัยไม้สูงหลังใหญ่ก็ต่อใจกันล้มหลังกินทานจะให้ให้พวกเจ้าอายุใดยืนยิ่งเทลาคา เจ้าได้กินสิ้นให้เจ้าทรงเฮือนอาเด้อนางเด้อเจ้าได้กินปลาให้เจ้าทรงเฮือนยาคนชาเก้าบุญกว้างสุขภายได้ลูกชาย
แขนแล้วบัด ใช้ชีผูกแขนอายนะ
อ่านี่ฮะ
ฮะ
ครับครับเตรียมไว้แล้ว
ว่าแต่ว่าแต่สินสิผูกแขนให้อายเพิ่น
ลูกก็ใหญ่ใจกับบ่มี
อย่าเท่าผูกแขนให้หลานเพิ่นนะพู
โอ้ยกี่หลายใจ บักหำมันเอาเมียบ่ดีแล้วเอาเมียคนหลายใจ ธรรมดาใจเดียวโตมีละมือใจ
ใช้ยาเท่าเพิ่นสิผูกแขนให้หลานเพิ่นนะ
เออ พอจุนจูนเอ้ยเจ้าเป็นคนโชคดีแล้วลูกได้ยินเสียงกินคำ เออได้มานั่งเกือบเกือบที่อยู่นำลูกความพักวันนำให้อยู่ดีมีแห่งลูกเอ้ยเป็นผัวเดียวเมียเดียวให้ห่างให้มีแต่นี้ต่อไปเป็นมึงแห่งเจอมันนี้ เออ
ย่าเพิ่นผูกแขนให้หลานไผ่ ย่าจูนจูน ย่าเฒ่าจูนจูน
บ่หนาวปานใดดอก เออไปกองหนึ่งก็ได้เรื่อง เอออันนี้ จะรวมไปเลยแหละบัดนี้ ไป อันนี้ลมพายุก็มาแล้ว
ชุมนั้นยังไม่ได้ขึ้นมาบ่ชุมนั้น
เนี่ยกลาง
ให้เขาอีนาง
<laughs>
ใบสินเจ้ามีบ่ใบอันนี้
ไปยัง
อยากได้ใบอันคือกัน
บ่มีได้ไปเลย
เงินในกระ แขน คือบ่ถ่ายอันโทรศัพท์เฮาแน่ ไม่ครับ เอ้ยเอ้ยบัดนี้
เอาดังๆหน่อยดิบ่เขาบ่ได้ยินได้นี่
เว้าบ่เป็นมีแต่อยู่ดีมีแหงและผัวเดียวเมียเดียวบัดนี้ผัวหังเมียมีแล้วให้ได้ให้มานและบัดนี้หาเงินหาคำก็ให้โชคให้มานให้ได้แต่เงินได้คำเด้อ
ร้านบ่ได้ให้บ่
อ้าวผูกแขนไม่น่าจะฟ้ากัน
ผูกแขนให้ย่า ได้บาทนี้นะ ได้บาทนี้หาเงินหาคำก็ให้ได้ได้ให้ย่างให้มีได้บาทนี้ให้ได้กว่าเก่า เลี้ยงลูกให้เป็นคนสูงได้บาทนี้
เอาคันว่าเบิดแล้วก็เอาเฮ็ดให้มัน
ยังบ๊ายบายบ๊ายบายยังบ๊ายบายนะ
สบายดี
เออ
น้องจูนจูน
ซ่องจุดจูนเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สายสิทธิพลังลภังสุขีปัตนังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจาโภคังวุฒิจายัสสาวาสาจาอายุจาสิริสิทธิภาวันตุเต สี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 น้ำอันนี้บ่แม่นน้ำไอดีน้ำนาทีอื่นดอนว่าเพิ่นทั้งหลายถึงความเป็นความตายเพิ่นก็โพดเอามาได้พากันได้เอานำพอฤาษีองค์ผู้มีเพิ่นค่อยเสือถือกันมาแต่ก่อนน้ำอันนี้เอามาแต่ก่อนพระพุทธเจ้าโลกเทศนากันแก่อยู่ในของเขตประเทศอินเดียเพิ่นเอามาหดเสียเฮือนชาติก่อนเศร้าหดหมอเก่าแต่กี่ไปหดกันไดเครื่องคำและของพูดมูลมังสังขยาเอามาหดหอประสาทเทียระยะและทาง
ซาเลย ผ้าก็ได้นะผูกแล้วนะ ซากับผูก ผูกได้บไดิตี น้องสาวเพิ่นผูกแขนให้
ตัวพอจัก
ให้แล้ว
วันนี้แล้ว ไอ้ทำนี่ก็ได้ นี่นี่ทำนี่ทำนี่ทำนี่
แล้วก็เลียวไปเลียวมาเห็นเจ้า
ได้แล้วผู้หญิง โอ้ผู้หญิงเราต้องทำตัวมือ ผู้ชายเรา
เพิ่นผูกแขนให้พ่อเฒ่าเพิ่นบาดนี้
ลืม ถ้าลืมผู้หญิงกินลืม นั่นแหละจ้ะ มือขวาก่อนไม่ได้มือซ้ายก่อนไม่ได้
วันนี้เพิ่นสิป้อนไข่
มือขวาป้อนกระเท่ามือซ้ายป้อนกระนางเจ้าว่า
เออเอาอ่า
มือขวาเป็นคนซ้าย
บ่แมนบ่แมน
แม่นว้าวถึกเลยนี่
เออถึงแล้วโอ้ยอันนั้นก็จะเป็นสอง
โอ้ยผู้สร้างจังนึงตัว
ถึงแล้ว หัวกระทุ่มสามบาท หนึ่ง
สองสาม
เออ
น้ำกิน
แค่ <laughs> จะว่าหิวข้าวแล้วว่าซั่น <laughs> บัดนี้ เข้าห้องบ่บัดนี้
ไปเลยนะ แต่แล้วนี่ใช้ตัวมึงนะ
มีมียังพาเข้าเจ้าว่ะ
พาเข้าไปใช้
ไปพุ่นก่อนไปพุ่น เอากราบลงกราบ พร้อมกันพร้อมกัน กราบอีกบาทหนึ่งเออพ่อกำลังนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ก้มลงมานี่เออ สาธุสาธุ อุกาสา วันทามิ พันเต สัพพัง อาปลา ทังขา มัทธา เมพันเต มายากตัง ปุญญัง สามินา อนุโม ทิตพัง สามินากตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตพัง สาธุ
จำหลายๆหมักเพชร เออ ฮีตของประเพณีแต่ละบอนบ่คือกันได้นี่
แซ่บและอยากกินข้าว
<laughs>
จะมากินเด้อเขาเด้อจะมากินเหล้ากินเบียร์
จะบ่าวหิวเขา จะบ่าวหิวเขา กินข้าว เขานำกันเด้อทุกคน อาหารเพิ่นก็หลากหลายผู้ มีข้าวปุ้นมีลาบซีนมีแกงมียำเฮ็ด โอ้หลายอย่าง ยาเท่าน้องจูนจูน ทางนั้นแล้วแล้วกินแล้วแล้ว อันนี้พ่อเท่า พ่อเท่าของน้องจูนจูนอันนี้ อ้าวเดมอนขาดไป ว้าบอนกินข้าวกับปูพรมผลกิน
แม้นเกิดมีลูกหญิงชาย จงเลิศด้วยปฏิภาณ บาดนี้ทั้งสอง หวังปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวอาทิตย์เมียแก้ว แน่แล้วพบความสุขสันต์ แม้นยามทำพลาดผิดไป อภัยให้กัน ดวงใจสองจงยืนมั่นต่อคำขวัญผู้
เอาเกี่ยวกันเด้อเกี่ยวกันเด้อคู่สมรสใหม่เด้อ เกี่ยวกันหลายๆได้ลูกแพร จ้า ได้หลายนำเจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่น้องเนาะ
บรรยากาศในงานดอง
แล้วก็ขอบคุณขอบใจนำเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวขอบคุณขอบใจนำทั้งแก้วดอกสองสั้น เออโอกาสหน้าโอกาสหน้าพบกับเพื่อนพี่น้อง ก็ขอเอ่ยใส่ให้พรแด่คู่สมรสใหม่หรือว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวจงได้เป็นผัวเดี่ยวเมียเดี่ยวผัวแก้วเมียทิพย์ผัวยิบเมียแซวเมียตำแจวผัวจุ๊บใส่ตาโลดพี่น้องเนาะ โยบ่ได้ดอกระเบาจะมันแซ่บ โยคันบ่ได้แล้วก็ บ่เฮ็ดพี่น้องเนาะ ก็ ขอให้เป็นผัวเดียวเมียเดียวมันสั่งมันสานำเอาบทหับบทเรียนที่เพิ่นผู้สร้างมาก่อนพี่น้องเนาะเออ ถ้าข้าพเจ้าเว้านี่ก็บ่ บ่ดีเนาะเออว่าหยอกว่าใหญ่เพิ่นซื่อขอบอกขอบใจหลายหลายโอกาสหน้าพบกับเพิ่นแกะกล่องนี่ทั้งเคยแมวเพิ่นเนาะ เออปัจจุบันโต๊ะต่างเฮายังว่างกันอยู่พี่น้องเนาะท่านใดสมาคมใดบุคคลใดบ้านใดอยากเป็นเจ้าของโต๊ะเจ้าของตังหรือว่าอยากเป็นเจ้าของเครื่องดื่มของแก้มพิเศษอยากสัมผัสกับ หนุ่มๆสาวๆบ้านใหม่พ้นตาลสาวที่แสนสวยพี่น้องเนาะบ้านพ้นตาลใหม่เฮาก็ถือว่าบ้านดินดำน้ำสูงเข่าขาวสาวงาม กะสาวพ้นตาลงามบัดยิ้มเห็นแล้วบ่อยากเมื่อพี่น้องเออกันคือสาวบ้านเพิ่นกับใครแน่งามบัดยิ้มทั้งดุทั้งมัน กันสาวบ้านข่อยย่างงามพี่น้องเนาะโอ้ยกินบ่ได้พี่น้อง คันว่าเรื่องย่างนี่โธ่แม่นเพิ่นและสาวบ้านข่อยแล้วเป็นความดุความมันนี่บ่ปานใดพี่น้องเนาะ เอาว่าภาษาบ้านเฮาพี่น้องเนาะ เจ้าจัดออกมามีไผเนี่ย เออ เนื้อในบัตรเซินไปทางไหนล่ะบ่เห็นแล้ว ประชาสัมพันธ์เจ้าภาพทั้งฝ่ายซ้ายแต่ละทานพร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องเนาะเอาอนุญาตเชิญจัดจัดกันออกมาพี่น้องเนาะปัจจุบันนี้บรรดาทานแขกเขาก็ยังเห็นสมหน้าสมตาของแก้วดอกสองสั้นเออมาเห็นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานมวลซื่นพี่น้องดีอกดีใจได้แม่เท่าพิษพอเท่าพิษเจ้าภาพใหญ่พี่น้องเออปัจจุบันเพิ่นคึงอยู่พี่น้องเนาะหมูทานกันเป็นเจ็ดทานนี่แหละเนื้อในมันอยู่ละเนาะเออเอาเข้ามาเลยเข้ามาเลยนะอยู่ใส่ภรรยาโย่โอ้ไม่มาเอออย่ามายืนใกล้ไปไหนบริเวณเรียกเจ้าพุ่นกลางเวทีปัจจุบันบรรดาท่านแขกจะเห็นสมหน้าสมตาเนาะท่านพี่ประเสริฐพร้อมด้วยภรรยาท่านวงคำพร้อมภรรยาเออเอาเชิญ
เราแล้วมันเราบ้า